สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ahbout Channel นะครับ วันนี้มาร้านลับที่บางปะกงนะครับ ชาวบางปะกงจะรู้จักดีนะแต่ ที่ชนชาติชาวอื่นอาจจะเป็นร้านลับนิดนึงนะเพราะเข้ามาลึกนะ ร้าน บ่อหนุ่มปลากระพงนะ ร้านนี้ปลากระพงคือสดมากนะสดกว่านี้ก็คือต้องกินในน้ำแหละเพราะว่าเขาเป็นบ่อตกปลานะครับนะก็ถ้าเราสั่งปลากระพงเนี่ยเขาจะจับมา ก็มาทำอาหารให้เราเลยนะครับ ราคาก็ เป็นกันเองมากนะราคา ค่อนข้างดีนะ สดดีนะปลาเขาก็มีให้เลือกหลายไซส์นะไม่ใช่ว่าแบบมีแต่ตัวใหญ่อย่างเดียวนะก็เลือก ไซส์ได้นะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะร้านนี้เขาก็จะ
หนึ่งสองไปนะ
ขาย ครบ ทุกเมนูเลยนะมีทั้งอาหารไทยทั้งอีสานนะครับมีหลากหลายมากนะซีฟู้ด ก็ลองมากินได้นะครับก่อนไปดูก็ฝากไลค์ฝากแชร์ subscribe ด้วยนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีน้ำจิ้มให้นี่สามอันซีฟู้ดแล้วก็นี่น้ำจิ้มกินกับปลาทอดเสิร์ฟมาให้เลย ก็ น้ำปลาพริก
มาแล้วมา
โอเค
มี
สั่งแบ่งครึ่งกับปลากระพง
นี่ลาบปลากระพงแบบเป็นชิ้นนะครับ เป็นชิ้นเป็นอัน ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันลาบปลากระพง
มึงเคยสั่งแล้วแบบว่าไม่ได้ระบุ
ส้มตำทอดครับ
เขาทำอันเนี้ยมาให้ตัวหนึ่ง
อย่างละตัว
ใช่ใช่มันเป็นตัว
เสิร์ฟกับน้ำจิ้มเนี่ยน่ากินมากนี่
ทำเป็นไงอ่ะ
ลาบปลากระพงชิ้นใหญ่ๆ
เป็นคอร์สพิเศษ
กรอบมาก
ก็บอกว่าตอนนี้ก็ เสียเปรียบ ไออะไร
แซ่บๆรสชาติกลมกล่อมมาก
แล้ววันตอนที่เป็นดันคนไปวิ่งสุขุมวิทฝั่งเก่าปะ
ตำทอด
มันถึงมาทำนะก็วิ่งไม่ได้อยู่
กินไม่ได้จ้ะทำไม
วิทฝั่งเก่า
นี่ตำทอด
มันลุกมาก็มาทางนี้กัน ลุกไปไหน
ก็จะออกหวานนิดนึงนะเป็นหวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยว
ไม่รู้ที่ไปเส้นวัดหงทองอะไร เส้นนู้น
หวาน นี่อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับนี่อันนี้คือแบ่งกับเมนูนึ่งมะนาวนะนี่เขาสามารถ แบ่งได้นะว่า เราจะเอาไปทำอะไรบ้างนะหรือว่าเราจะสั่งเป็นตัวเลยก็ได้นะครับเป็นตัวเขาก็จะแผ่มาให้นะเป็นตัวเป็นอย่างไซส์นี้ก็แบ่งได้หลายอย่างอันนี้ไซส์กิโลคุณจะถาม2 โล2 โลนี่เขาแบ่งไป เป็นทอดน้ำปลาแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งไปทำ นึ่งมะนาวนะครับผม นี่ร้อนๆกรอบมากสดมากจ้า คู่นะ นี่ดูเนื้อก็รู้แล้วสดขนาดไหนเนี่ย นี่
ส่วนไปบ้านกูมีดอย
อร่อยมากสดมากปลากระพงทอดอันนี้
โลนึงก็แบ่งอย่างได้
ปูม้า ผัดผงกะหรี่โลนึงครับอันนี้ก็แบ่งอย่างมาผงกะหรี่แล้วก็วุ้นเส้นนะอย่างจานหนึ่งนะ
เยอะเลย
วันนี้ไม่มีปูทะเลเหรอวันนี้ไม่รู้
ไม่
มากับปูนิ่ม
เสียดายนะวันนี้มีปูม้า แล้วก็ปูนิ่มนะแต่ปกติเขาจะมีปูทะเลด้วยนะปูทะเลเหมาะ
มึงไม่สั่งล่ะ
ก็คืออันนั้นนะ
กับ ผงกะหรี่มากกว่าอันนี้ เอามาอีกครึ่งโลนะครับเอามาอบวุ้นเส้นด้วยนี่ไม่ได้เสิร์ฟเป็นหม้อนะเสิร์ฟเป็นจานนะนี่เขาตีกล้ามมาให้ด้วยนะ
อาหารทะเลของบ้านครูครูได้ยิน
โอเคดีดีสดมาก นี่มีไข่ด้วยไข่ปูผัดผงกะหรี่
เพื่อนก็ยกหนี
นี่ กันปู กันเชียงปูกันชูเปียง
แต่นี้มันเป็นไปไม่มันต้องอยู่ในนี้
ใหญ่มาก
แถวนั้นแหละละลาย
ใบใหญ่สดๆอบวุ้นเส้น
เป็นร้อยวันพันปีก็ไม่ปรึกษาคน
ร้อนๆเข้มข้นมาก เค็มนิด
อีไม่นั่งในห้อง
ๆอร่อย
เต็มพอแม่กินเสร็จแม่ก็จะแบบปั๊บปั๊บปั๊บไปเรื่อย
นี่ กันเชียงปู
เมื่อกี้เนี่ยมัน
ๆแกะเร็วด้วย
เน้นๆ
มีให้เลือกอยู่ว่า
เร็วมาก
จะนึ่งไหมแต่เราดูแล้วว่าถ้านึ่งอ่ะมันจะ
นี่อันนี้อีกครึ่งตัวนี่มาอยู่ที่นึ่งมะนาวนะครับเอาตรงนั้น เชิญ
มีข้าวใคร
นี่
กับเราเนี่ย
นี่นึ่งมะนาว แซ่บๆนี่
เวทเนาะ
แซ่บๆอร่อย
แต่วันนี้วันอะไรหรอวันอะไร
นี่เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับนี่เขาก็จับปลาเนี่ยแหละขึ้นมาทำให้เรานี่สดๆนะครับ โอเคค่าเสียหายวันนี้ 1,783 นะครับก็ถือว่าโอเคนะนี่ปู 850ถ้าไม่มีปูก็ เหลือ 900 กว่าบาทนะครับโอเคมากินได้โอเคจบแล้วสำหรับบ่อหนุ่มปลากระพงนะครับ แวะมาได้นะร้านนี้ราคาย่อมเยานะปลาสดอาหารทะเลครบนะร้านประจำผมสมัยอยู่บางปะกงเหมือนกันนะครับเลือกไซส์ปลาได้นะครับเลือกไซส์ปลาไซส์ปูได้นะครับ ก็ ลองมาชิมดูได้นะของสดนะของสดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะแต่ว่ามันจะอยู่ลึกนิดนึงเดี๋ยวแปะ GPS ไว้ให้นะครับผมนะนุ่มปลากระพงหรือใครจะไม่ใช่สายกินมาตกปลาก็ได้นะครับเป็นบ่อตกปลา นะครับตกปลาได้นี่อากาศเย็นสบายลมรื่นโอเคนะครับ ก่อนไปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย